ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนา ปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคง ยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
ในชั้นของความคิดจะต้องยอมรับกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะต้อง ไปให้ถึงเรียกว่าเดินให้ไกลไปให้ถึงนะครับ คือให้เข้าถึงและก็เข้าใจก่อนที่จะเข้าไปทำอย่างที่เราเรียกกันว่าพัฒนานั่นเองนะครับ นี่แหละสิ่งนี้แหละคือเราจะต้องยึดถือกัน แล้วก็มันจะนำความรู้เข้ามาสู่เราอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เรื่องของอในวงสนทนาในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เขาคิดกันอย่างไรเขาทำกันอย่างไร ถึงได้ประสบความสำเร็จเมื่อเราได้ดูการเสวนาผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยการเสวนาจะเข้มข้นต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะได้เสวนาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปชมรายละเอียดกันดีกว่านะครับ รายละเอียดตรงนั้นน่าสนใจทีเดียว นี่ก็คือเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราจะต้องไปจับประเด็นในวงการอุตสาหกรรมดูครับ
โครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับของอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตรในภูมิภาคนะครับหรือเราที่เรียกกันว่าโอปอยนะครับโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยตั้งใจอย่างยิ่งที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าของภาคการเกษตรของประเทศไทยซึ่งเป็นภาคที่สำคัญยิ่งของเรานะครับโดยการ แปรรูปแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยหกปีแล้วนะครับประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นอย่างยิ่งนะครับในการโดยเฉพาะในเรื่องของการ ลดต้นทุนกับเพิ่มมูลค่าการตลาดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยได้ชื่นชมแล้วก็มาดูความสำเร็จมาติดตามผลงานนะครับว่าทำมาได้ผลมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญยิ่งกระทรวงอุตสาหกรรมครับ
ของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมาช่วยมาช่วยทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะออกไปสู่ในประเทศอื่นๆที่เรายังไม่เคยไปหรือประเทศอื่นๆที่เขาร้องขอว่าคุณต้องทำ ไอ เอส โอ เท่านั้นเราถึงซื้อของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านที่ ยังยังไม่มีโอกาสนะครับได้สัมผัสกับโครงการโอปอยอยากให้ท่าน ลองเข้าไปพูดคุยกับทางอุตสาหกรรมจังหวัดในแต่ละจังหวัดท่านจะได้รับในสิ่งที่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อนะครับแล้วก็ไม่น่าจะจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ทางสหกรณ์เองเราได้รับโอกาสตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
อยากจะเชิญชวนให้ผู้ประกอบการนะครับซึ่ง มีปัญหาอยู่ในปัจจุบันในองค์กรของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพงานหรือพัฒนาศักยภาพในการผลิตนะครับอยากจะให้มาเข้าร่วมโครงการโอปอยเพราะว่าตรงนี้จะช่วยตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้ท่านได้
กระทรวงอุตสาหกรรมจะมุ่งมั่นพัฒนาและขับเคลื่อนการดำเนินโครงการโอปอยอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตรของไทยให้มีภูมิคุ้มกัน มีขีดความสามารถในการแข่งขัน พร้อมรุกบุก เอ อี ซี ได้อย่างยั่งยืนตลอดไป
ว่าจะไม่เอาความลับไป
ใช่ครับ
อืมนะคะอ่ะทีนี้ตะกี้เป็นสอบเป็นมุมมองของผู้ประกอบการแนวนโยบาย Front Office ผู้ประกอบการแล้วนะคะทุกคนเข้าใจตรงกัน แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันแหมถ้าพูดชื่อไปคุ้นกันดีเลยนะคะ เอ อี ซี นะหลายคนบอกว่าโอ้โหแล้วมันจะต้องเตรียมพร้อมยังไงมันมีด้านไหนที่ฉันต้องเรียนรู้หรือเปล่าแล้วใครจะมาช่วยฉันเตรียมพร้อมเรียนถามคุณหทัยค่ะแหมอีกสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่ก็หกจะเข้าเจ็ดแล้วสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้ว
ครับก็ใกล้เต็มทีแล้วนะครับ เอ่อ เอ อี ซี เนี่ยปีแรกทีเดียวเนี่ยในการความตกลงเนี่ยนะครับก็จะเกิด วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
ภายหลังเนี่ยก็เกิดปัญหาทั้งสิบประเทศเนี่ยได้พูดคุยกันก็ก็ขยายเวลาจนถึงสิ้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแต่ว่าในลักษณะในในเชิงในเชิงประชาสัมพันธ์ของอาเซียนเองก็บอกว่ายังอยู่ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแต่จริงเนี่ย ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือเราขยายเวลาไปหนึ่งปีเพราะเนื่องจากข้อจำกัดของหลายๆประเทศด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเองเนี่ยเมื่อกี้ถามว่าเอ๊ะเราในภาคของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีความพร้อมหรือเตรียมพร้อมอย่างไรต้องขออนุญาตเรียนนะครับอาจจะมี พวกเราที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการเนี่ยนะครับในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ย เราวางแผนเรื่องของ เอ อี ซี เนี่ยไว้ล่วงหน้าเนี่ยมากกว่าห้าปีนะครับ ในการวางแผนไม่มากกว่าห้าปีเนี่ย ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็มอบหมายให้ทางกระทรวงทบวงเอ้ยโทษทีกรมต่างๆภายใต้กำกับของกระทรวงเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปดูแลในจุดนี้แล้วก็ สร้างโครงการต่างๆเพื่อจะมารองรับ ทำอย่างไรคนของเราจะรับทราบทำอย่างไรผู้ประกอบการของเราจะมีความพร้อมความอย่างไรกฎระเบียบของเราจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือไม่เนี่ยกรมกองต่างๆก็เข้าไปทำงานกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ก็โดยสรุปก็คือว่า กระทรวงอุตสาหกรรมทุกภาคส่วนที่มีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นกรมหรือสำนักงานอุตสาหกรรมของเราเนี่ย พร้อมอยู่พอสมควรที่จะรับใช้ ภาคเอกชนครับผมหรือผู้ประกอบการครับ
ค่ะ คือข้อมูลต่างๆก็ศึกษากันมาดีแล้วนะส่งต่อไปยัง Front Office ค่ะ เหมือนส่งต่อคำถามไปด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ แต่ท่านท่านผู้ตรวจราชการท่านมอบนโยบายหรือแนวทาง scope ใหญ่ๆของกระทรวงให้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ front office นี่นะครับ สิ่งที่เราจะสนับสนุน เอส เอ็ม อี เข้าสู่อาเซียนนี่นะครับ พี เอ ซี นี่นะครับ อย่างแรกที่สุดนะครับสำนักงานเราต้องมีฐานข้อมูล ฐานข้อมูลที่ใกล้เคียง เช่น แต่ละพื้นที่มีอะไรบ้างนะครับ ข้อกฎหมายเป็นอย่างไรนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วแบบจังหวัดผมเนี่ยก็จะออกทะลุทางลาวได้นะครับ
ค่ะ
ออกเวียดนามได้ เป็นวงกลมเศรษฐกิจหรือเข้าสู่ East West Corridor ได้นะครับ เปิดก้นถุงเขาเรียกว่าเปิดก้นถุงนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ จะต้องให้ผู้ประกอบการรับรู้ว่ามีการแต่ละประเทศมีข้อกฎหมายอย่างไร ภาคอุตสาหกรรมเขาเป็นอย่างไรนะครับ อันนั้นคือฐานข้อมูลที่เราพอจะหาได้ แต่ถ้าหาไม่พอก็จะมารบกวนท่านผู้ตรวจครับ
ค่ะ <laughs> ขอข้อมูลเพิ่มเติม
<laughs> ครับ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ front office เราจะต้องทำก็คือ หก แผนงานหลักเหมือนที่ผมว่านะครับ
ค่ะ
ก็คือบริหารจัดการด้านโลจิสติก เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ปรับคุณภาพและพัฒนางาน ลดต้นทุนพลังงาน สี่ตัวนี้เป็นการ ลดต้นทุนทั้งสิ้นนะครับ ต้นทุนน้อยแข่งขันเขาได้
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะ ว่ากัมพูชาสามเราจ้างเราจ้างหนึ่งคน กัมพูชาจ้างได้สามได้สี่ผมไม่ตกใจนะครับ เรามาตกดูที่ว่า location การลดต้นทุนของเราสี่ตัวมาเนี่ย ถ้าเราทำได้นะครับ ตัวอื่นมันก็ cost ตาม
อืม
สิงคโปร์เนี่ยโอ้โหค่าแรงเขาสองพันกว่าบาทใช่ไหมครับทำไมเขาจ้างได้ทำไมเขาผลิตได้ใช่ไหมอเมริกาทำไมเขาผลิตได้
ค่ะ
เราก็ต้องทำได้เช่นกันนะครับ ผมจริงๆแหละใจผมคิดนะ
ค่ะ
ผมจริงๆบอกปริมณฑลเนี่ยห้าร้อยเลย <laughs> ต่างจังหวัดแบบเราเนี่ยสามร้อยจะได้เกิดความแตกต่างมั่ง
ค่ะ
นะครับ
อ๋อคือคือค่ะต่อต่อต่อได้เลย
ครับ ทีนี้ถ้าแผนงานที่ห้านี่ก็คือมาตรฐานการผลิตระบบมาตรฐานสากล นะครับ ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวแข่งขันแบบหนึ่งเลย เพราะตอนนี้สินค้าเรา จะออกไปสู่ต่างประเทศในอาเซียนเนี่ยนะครับ เขามองว่าเรานี่มาตรฐานดีที่สุดนะครับ
อืม
ผมเคยพาผู้ประกอบการไปจีนเอ่ยไปเวียดนามเอ่ยเนี่ยถ้าของไทยไปในลุมซื้อแป๊บเดียวก็หมดครับ เพราะเขามั่นใจในคุณภาพนะครับ
ค่ะ
นะ ตัวสุดท้ายคือขับเคลื่อนงานตลาดเหมือนที่คุณปูชื่อเหมือนท่านนายกไงนะ <laughs> บอกว่าเป็นตัวนำนะครับ เป็นตัวนำตัวนี้ก็สำคัญนะครับนะถ้าการตลาดเราไม่ดีนะครับ แข่งขันเขาไม่ทันก็ไปไม่ได้นะนี่
ค่ะ
front office ต้องทำสิ่งเหล่านี้นะครับครับเป็นเป็นแนวทางที่ผมว่าจะทำให้ เอส เอ็ม อี เราเข้มแข็งได้อย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเหมือนเรามาแชร์ความคิดเห็นช่วยกันละกันนะคะอ่ะเชิญด้วยค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตเสริมนะคะคุณปูเอ่อคุณคุณแอนก็คือว่าในส่วนที่ท่านผู้ตรวจราชการแล้วก็ท่านหัวหน้าวิชัยพูดอันนั้นก็คือเครื่องมือ
ค่ะ
เครื่องมือที่ทางกระทรวงแล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆของกรมต่างๆเนี่ยส่งมาให้เราแล้วทำยังไงในส่วนของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดที่เราเป็น front office เนี่ยเราจะนำเครื่องมือเหล่านี้
อืม
ไปถึงผู้ประกอบการ
ค่ะ
ผู้ที่จะต้องใช้เครื่องมือเหล่านี้นะคะอันนี้ก็เป็น เป็นข้อคิดอันหนึ่งที่ในส่วนของการทำงานของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยในตัวของเราเองเนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนองค์กรของเราด้วยนะคะการทำงานของเราเนี่ยเราจะทำงานแบบเดิมๆเนี่ยมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะในส่วนของเราเราก็ต้องปรับเปลี่ยนองค์กรทั้งในเรื่องของวิธีการทำงานกระบวนการทำงานต่างๆเนี่ยการลดขั้นตอนในการทำงานต่างๆเราก็ต้องปรับให้ทันสมัยเพื่อที่จะก้าวไปสู่
ค่ะ อืม
เอ ซี ด้วยนะคะและในเรื่องเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางส่วนกลางเองเนี่ยเขาก็พัฒนาบุคลากรของเราค่อนข้างเยอะนะคะก็หลายปีที่ผ่านมาอย่างที่ท่านตรวจว่าก็มีการพัฒนาบุคลากรแต่ทีนี้บุคลากรของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราก็มีหลายระดับนะคะในส่วนที่ได้รับการพัฒนาแล้วก็ก็ก็มีเอ่ออย่างเช่นว่าในส่วนของกระทรวงเองเนี่ยก็มีหลักสูตรสำหรับ
ค่ะ
มิสเตอร์ เอ อี ซี
มิสเตอร์ เอ อี ซีนะ
ค่ะก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะในเรื่องของเอ
ค่ะ
อี ซี อบรมไปแล้วหนึ่งรุ่นสามสิบห้าท่านนะคะตอนนี้กำลังอบรมรุ่นที่สองอยู่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดแต่ละจังหวัดอันนี้เขาก็จะเอาคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะกำจัดจำกัดอายุด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่เกินสี่สิบ สี่สิบห้าอะไรประมาณนี้นะคะก็คือแบบเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง
ค่ะ
ก็ไปให้ความรู้เต็มที่เลยในเรื่องของ เอ อี ซี
อืม
ค่ะตรงนี้บุคลากรเหล่านี้ก็จะกระจายอยู่ในแต่ละจังหวัดตรงนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากบุคลากรที่เรามีอยู่ตรงนี้เมื่อได้รับการถ่ายทอดได้รับการอบรมแล้วทำยังไงจะกระจายต่อเขาก็จะต้องมามาดูในจังหวัดอยู่ในจังหวัดแล้วเราเองเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมให้บุคลากรของเรามีการเกิดการเรียนรู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการถ่ายทอดความรู้ เมื่อใครไปได้รับการอบรมมาเนี่ยก็จะต้องมาถ่ายทอดความรู้ให้คนในหน่วยงานทุกระดับได้รับทราบว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วประเทศไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
เอซี
ค่ะ
เขาจะเปิดแล้วเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะก็คือทุกระดับอะ
ค่ะ
แม้แต่พนักงานขับรถก็ต้องนั่งฟังด้วย
โอ้ต้องมีความรู้กันทุกด้าน
เราต้องมีความรู้ด้วยนะคะค่ะเพราะว่าเราจะได้ไปด้วยกัน
ค่ะ อืมจริง
เวลาทำงานเนี่ยการทำงานเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องบูรณาการนะคะก็คือว่าเราจะไม่แบ่งว่าฝ่ายนี้ไปตรวจโรงงานก็จะไปตรวจโรงงานอย่างเดียวมันจะไม่ใช่นะคะเราก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย หลายส่วนอาจจะฝ่ายส่งเสริมหรือว่าน้องๆที่จะทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาแนะนำผู้ประกอบการไปร่วมด้วยนะคะเขาจะได้รู้ว่าโรงงานที่มีอยู่ในจังหวัดเราบางทีเขาจะไม่มีข้อมูลนะคะว่าเขาประกอบการอะไรเขาก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วการที่จะให้เราไปให้คำปรึกษาแนะนำผู้ประกอบการเนี่ยเราเองเราต้องต้องรู้นะคะว่าความก้าวหน้าต่างๆเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เสริม
ค่ะ
ความแข็งแกร่งให้กับบุคลากรของเรานะคะแล้วก็องค์กรของเราเพราะว่าเราเองเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องเป็นที่พึ่งของผู้ประกอบการและประชาชนนะคะถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยเราเรายังไม่พร้อมหรือว่าเรายังแบบไม่มีความเชื่อมั่นเพียงพอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การที่ผู้ประกอบการจะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเราเนี่ยก็
เราก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วย
ใช่ใช่ก็ควบคู่กันไป
นะ
อาจจะไปเรียนรู้จากผู้ประกอบการด้วยสำหรับรายใหญ่ๆเนี่ยผู้ประกอบการเขาก็เข้าไปแล้วนะคะแต่สำหรับรายย่อยๆเนี่ยก็เป็นหน้าที่เราที่จะต้องให้คำปรึกษาอย่างที่คุยกับทางคุณปูว่านะคะว่าอยากจะรู้เรื่องนี้จะไปลงทุนในประเทศต่างๆนี้เราจะไปเอาข้อมูลจากไหนเนี่ยทางเราเราก็ต้องมีมีแหล่งถึงแม้เราเราเองเราอาจจะไม่สามารถตอบได้นะคะเราอาจจะต้องเออสามารถไปหาติดต่อทาง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บี โอ ไอ นะติดต่อทางกรมนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็คือเราก็ประสานกันนะคะในคือข้อมูลนโยบายมาดีละ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในหน่วยของคนที่ต้องประสานงานก็ต้องพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองให้ไปพร้อมๆกันด้วย
ค่ะ
มุมมองของผู้ประกอบการค่ะขอขอฟังความคิดเห็นนิดนึงนะคะทางด้านของคุณประเสริฐและคุณปู่ด้วยนะคะเราเราเตรียมความพร้อมในเรื่อง เอ อี ซี ยังไงบ้างคะเพราะหลายคนฟังแล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึกคึกคักขึ้นมาฉันจะมีลูกค้าเยอะขึ้นขณะที่หลายคนอาจจะรู้สึกฟอฟออุ๊ยคู่แข่งเยอะขึ้นอ่ะแชร์ความคิดเห็นกันนิดนึงค่ะ
ครับผมก็เห็นด้วยกับท่านวิชัยนะครับ คือเราต้องเตรียม เราต้องศึกษาครับว่ากฎระเบียบข้อบังคับของประเทศที่เราจะเข้าคู่ค้านะครับ แล้วก็วัฒนธรรมของเขานะฮะ ว่าใน คือเราต้องศึกษาเขาให้มากๆครับ เพราะว่า ไม่เหมือนกันโดยเขากับเรา อย่างประสบการณ์ของผมเองเนี่ยก็คือว่าในการส่งสินค้าทางบกนะฮะ
ค่ะ
อย่างรถบรรทุกของเราเนี่ยยี่สิบห้าตันในหนึ่งคัน รวมรถรวมสินค้า ไปถึงลาวได้แค่ยี่สิบสามนะครับ
อืม
นะครับ ถ้าจะผ่านอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาว่ากฎหมายประเทศเขาเนี่ยเป็นยังไง แต่พอหลุดไปถึงเวียดนาม เจ็ดสิบห้าตันก็ใส่ได้ครับ เขาหันมาถามว่ามีอีกไหมอย่างเงี้ยครับ เขาต้องศึกษาครับว่า
อืม
วัฒนธรรมเอ่ยกฎหมายข้อบังคับของเขาเนี่ยฮะยังไง
ค่ะ
แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมเรื่อง ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะเหมือนอย่างที่คุณปูว่าคือถ้าผลิตภัณฑ์ของเราสามารถสู้ได้
ค่ะ
ไปได้ครับ
นี่นะอ่ะคุณปูค่ะต้องต้องเรียนถามเพราะว่าคุณปูน่าจะ
ครับ
มีความคิดเห็นหลายอย่างที่แอบคุยนอกรอบนะคุณปูนี่จะมีความคิดเห็นหลายอย่างที่น่าสนใจด้วยอยากจะแชร์ความคิดเห็นกันนิดนึงค่ะกับการเตรียมความพร้อม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะเอ่อก็ด้วยที่ดิฉันได้เลือกแผนแผนการตลาดกับโอปอยนะคะทำให้เราเกิดความมั่นใจ ว่าในการเปิด เอ อี ซี เนี่ยเราจะต้องทำทำอย่างไร ดิฉันก็เลยคิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีว่าแทนที่เราจะตั้งรับ เอ อี ซี ดิฉันมองตาท่านวิชัย ท่านวิชัยท่านก็คงให้กำลังใจว่าเราไม่ตั้งรับเราบุก เอ อี ซี เลย
อ๋อค่ะ
เพราะถ้าเราไม่บุก เอ อี ซี เขาก็เข้ามาอยู่แล้ว
อืม
เราจะเห็นเกาหลีเต็มไปหมดเลยเครื่องสำอางเราจะเห็นขนมของญี่ปุ่นที่อยู่ตามเชลฟ์เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เราจะเห็นบิสกิตของมาเลเซียเต็มไปหมดเลยทีนี้ถามว่าทำไมดิฉันถึงมีความมั่นใจที่จะบอกว่าบุก เอ อี ซี ก็ด้วยดิฉันมีคนที่ประคับประคองธุรกิจอยู่ในจังหวัด ท่านพิชัยดูแลผู้ประกอบการอย่างใกล้ชิดท่านบอกดิฉันเสมอว่าไม่ต้องกังวลนะ องค์ความรู้อันไหนไม่ไม่ทราบเนี่ยโทรมาได้เลย ท่านจะให้คำปรึกษาท่านจะให้คำแนะนำ ดิฉันก็เกิดความมั่นใจตอนนี้ที่เราบอกว่าเรากำลังจะขยายโรงงานเรา ก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังตัดสินใจว่าเราจะทำโรงงานอยู่ที่ตรงยโสธรที่เดิมหรือเราจะไปทำโรงงานที่สองที่ลาว
อืม
ถ้าเราไปทำที่ลาวเนี่ยข้อได้เปรียบมันจะเป็นเรื่องของภาษีเมื่อเราจะส่งออกสู่ตลาดโลกนะคะค่ะอันนี้ เป็นเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง ที่เป็นข้อได้เปรียบถ้าเราไปตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน เขาจะมีทั้ง วัตถุดิบแลกเข้าให้โรงงานของเราค่าแรงงานของเขาถูกกว่าเรา นะคะแต่ถ้าเราตั้งอยู่ที่ยโสธร มันก็ดีเหมือนกันเพราะเราเป็นแหล่งข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ที่มีชื่อเสียงแล้วข้าวเรามีคุณภาพระดับโลกมันเป็นการตัดสินใจที่จะต้องอาศัยภาครัฐที่จะช่วยสะท้อนมุมมองในแต่ละด้านทั้งด้านกฎหมายทั้งด้านองค์ความรู้หลายๆอย่างในการที่จะตัดสินใจตรงนี้นะคะค่ะ
อืมค่ะก็คือมันก็จะมีรายละเอียดลงไปนะในในแต่ละผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันไปแต่ว่าก็เป็นการแชร์ความรู้นะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะที่เขาจะเข้ามาแล้วเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาเดี่ยวๆนะต่างชาติเวลาเข้ามาเขาเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนบางคนบอกเข้ามาทั้ง supply chain ความรู้นี่ต้องขอทางด้านของคุณไทยด้วยค่ะ <laughs> ขอขอทราบความคิดเห็นนิดนึงแล้วกันสำหรับการตั้งรับคำแนะนำกับผู้ประกอบการอาจจะต้องเปลี่ยนในมุมของทัศนคติหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยพอมีความทัศนคติเดิมๆฉันจะลุย แต่ฉันก็ไม่ได้คิดว่าฉันจะไปกันเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าจะตั้งรับกันเป็นก้อน เขาควรจะมีวิธีคิดหรืออะไรยังไงเพื่อให้รับกับ เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้นนะ
คือในเรื่องของ เอ อี ซี และเรื่องของจะเรียกว่ากลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์นี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ดูจากบทเรียนในอดีตท่านจะเห็นเลยนะครับเวลาญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนใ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 นต่างประเทศโดยโดยเฉพาะประเทศไทย ผมยกตัวอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์เห็นด้วยครับที่ เวลาเราไปเนี่ยเราต้องตายเป็นทีมนะครับแล้วเวลามองก็ต้องมองทั้งระบบต้นหมายความว่าต้องมองตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วจนถึงตลาดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การรวมกลุ่มกันในลักษณะที่เป็นคลัสเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้นโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของการสนับสนุนการลงทุนในในประเทศเพื่อนบ้านเพราะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย ท่านถ้าท่านติดตามข้อมูลข่าวสารก็จะเห็นว่า ผลิตภัณฑ์บางตัวของเราที่ส่งไปในยุโรปเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับเราถูกจัด จี เอส พี นะครับแต่ว่าถ้าลงทุนแล้วไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในเพียงแค่ข้ามเดินข้ามแม่น้ำไปพม่าบ้างลาวบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จี เอส พี ก็ยังได้อยู่ แต่ว่าเราในลักษณะที่เป็นคนที่จะขาย เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำถามคือว่า เรื่องการรวมกลุ่มเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยเวลาเวลามองเนี่ยผมผมขออนุญาตฝากทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับว่า เราคงจะใช้บทเรียนที่ต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทยทำนองเดียวกันวันนี้เราเองเนี่ยเราก็มีนักลงทุนนะครับที่มีความพร้อมอยู่พอสมควร ในการเข้าไปเนี่ยคงต้องมองทางระบบต้องอย่างที่ว่าศึกษาแม้แต่เรื่องของเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่าทำอย่างไรเนี่ยจะเกิดจะเรียกว่าอย่างไรจะเรียกว่าจะทำอย่างไรจะเกิด ผล รายได้ของเราหรือกำไรเนี่ยสูงสุดนะครับแล้วคงต้องมอง คือที่ผม ผมเรียนเลยแม้แต่ว่าในในเรื่องของของ ประเทศไทยเองก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้คุยกันเนี่ยสิ่งหนึ่งในเรื่องของเรื่องของ productivity เนี่ยนะครับหรือประสิทธิภาพเนี่ยวันนี้เนี่ยผมคือเนื่องจากเราเห็นแล้วว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วไม่เพิ่มประสิทธิภาพไม่ลดค่าใช้จ่ายไม่เพิ่มรายได้ไม่การตลาดไม่ดีเนี่ยวันนี้เนี่ยมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีทำอย่างไรจะจะใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะ import เข้ามาบ้างใช้เทคโนโลยีในประเทศไทยบ้างทำยังไงจะใช้ innovation หรือที่ที่เรามีอยู่หรือว่าศักยภาพของคนของเราเพราะว่าถ้าท่านกลับเข้าไปดูนะครับจะเห็นที่ผมเรียนว่า สำนักงานเศรษฐกิจได้ดูเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอุตสาหกรรมอนาคตอีกอันหนึ่งคือเรื่องของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในเรื่องของอุตสาหกรรมทางด้านแฟชั่นบ้างเรื่องของคอมพิวเตอร์ที่จะใช้ถ้าท่านเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ภาพยนตร์ของเราเนี่ยส่งขายทั่วโลกแล้วรามเกียรติ์อะไรทำนองนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราไม่แพ้อะไรใครแล้วเพียงแต่ว่าเราทำอย่างไรที่จะที่ผมจะขอเน้นก็คือว่าเราคงจะต้องกลับเราจะต้องเพิ่มผลิตภาพของเราให้ได้มากที่สุดที่ทำได้ก็ทำยังไงหนึ่งเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและ
ค่ะ
innovation นะครับสองเรื่องเอ่อเรื่องของเอ่อการเอ่อเพิ่มทักษะของแรงงานซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเราใช้ทักษะที่ที่จะเป็นแรงงานราคาถูกอย่างนี้เนี่ยหรืออย่างนี้เนี่ยมันไปไม่ได้แล้วในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องมองเรื่องของทักษะแล้ว
ค่ะ
เรียนอีกนิดหนึ่งครับว่าแม้แต่เรื่องกระบวนการผลิตนี่นะฮะ พวกเราถ้าเข้าไปดูจริงๆในภาคอุตสาหกรรมจะเห็นว่าอุตสาหกรรมบางตัวเนี่ยต้องโละทิ้งทั้งหมดนะฮะทั้งกระบวนการผลิตเลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อจะเพิ่มเรื่องของ
ค่ะ
productivity อันนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ผมขอขออนุญาตฝากนอกจากเรื่องของเอ่อเรื่องของ เอ่อ เอ่อเรื่องของเอ่อ อีกตัวนะครับขอประทานโทษ ที่เน้นก็คือสุดท้ายที่ที่ว่าคือเรื่องของเครือข่ายหรือคลัสเตอร์
ค่ะ
ทำอย่างไรเรื่องนี้จะทำให้เราเนี่ยลดค่าใช้จ่าย มากเลยเพราะว่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ ทำชิ้นส่วนปั๊บส่ง just in time เลย เรื่องของสต็อกเรื่องของอะไรเนี่ยมันลดแม้แต่ตั้งแต่วัตถุดิบจนถึงผลิตภัณฑ์ทำไงจะส่งออกได้อินโนพวกการคงคลังต่างๆ ก็จะน้อยลงพวก inventory อะไรทั้งหลาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรื่องของคลัสเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง productivity ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้แต่เป็นเรื่องที่ที่สำคัญนะครับที่ฮะก็ก็ขออนุญาตฝากในเรื่องนี้เท่านั้นเองว่าเรื่องของการรวมกลุ่มสำคัญมากครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เสริมความคิดเห็นกันได้นะ อย่างทางด้านของคุณปูก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็น ขาลุยนิดนึงนะ <laughs> คือเคยไปลุยมาแล้วด้วยใช่ไหมถึงบอกเห็นความสำคัญของคลัสเตอร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็ พอพอหลังจากที่ดิฉันออก เอ่อทำสินค้าเนี่ยออกสู่ตลาด ก่อนที่เราจะทำสินค้าออกสู่ตลาดเนี่ย เราก็ได้มีการเดินทางเพื่อที่จะดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันถูกต้องไหมดิฉันก็เริ่มเดินทางไปที่อเมริกาไปดูงานแฟร์ต่างๆ ไปที่ยุโรปไปดูงาน ฟู้ดของเยอรมันนะคะ ไปในเอเชียบางประเทศไปที่จีนไปที่ญี่ปุ่นไปที่ฮ่องกงพอเราเริ่มดู ค่าใช้จ่ายที่เราลุยออกไปคือก็คือลุยเดี่ยวถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ณวันนี้เราทราบว่าการที่เราจะออกตลาดได้อย่างเข้มแข็งมันมีอยู่วิธีเดียวก็คือการทำคลัสเตอร์
อืม
แล้วสิ่งที่ดิฉันคิดว่ามันเป็น World Mega Trend ในตอนนี้ก็คือการทำคลัสเตอร์สุขภาพนะคะ
ค่ะ
ดิฉันอยากจะทำคลัสเตอร์สุขภาพและอยาก ให้คลัสเตอร์สุขภาพของเราเนี่ยเกิดจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะต้องบอกได้เลยว่าบริษัทของดิฉันก็คือบริษัทไทยสมาร์ทไลฟ์เราทำสินค้าแบรนด์แทนลัก แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ออไรซ์จำหน่ายที่อเมริกาอันนี้จำหน่ายที่อเมริกาประเทศเดียวนะคะ เราเกิดมาจากกระทรวงอุตสาหกรรม ความก้าวหน้าตรงนี้ทำให้เรามองว่า จะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเกิดคลัสเตอร์สุขภาพโดยกระทรวงอุตสาหกรรม ดิฉันอยากจะฝากท่านผอ.อิสเมดให้ท่านช่วย select สินค้าที่เป็นแนวสุขภาพ ให้เกิดเป็นคลัสเตอร์ตรงนี้ขึ้นดิฉันอยากจะฝากทุกท่าน ท่านผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องช่วยกรุณาผลักดันคลัสเตอร์สุขภาพตรงนี้ดิฉันมั่นใจว่าเชื่อได้เลยว่าเราจะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศของเราด้วยคลัสเตอร์ตรงนี้เราจะฉายความเป็นไทยเราจะนำเงินกลับมาประเทศของเราภายในสามปีดิฉันยืนยันว่าเป็นหลักพันล้านแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แหมขอพูดอย่างนี้ขออนุญาตเสริมนิดนึง
สำหรับเฉพาะคลัสเตอร์เรานะคะ
ครับคืออย่างนี้ครับเอ่อ เอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับเอ่อ จริงๆเราทำงานเรื่องนี้มานานมากนะฮะคือเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออุปกรณ์การทางการแพทย์และสุขภาพ พอพอพูดถึงเรื่องของคลัสเตอร์ทางด้าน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 สุขภาพ ผมผมขออนุญาตกราบเรียนเนี่ยนะครับว่าต้นแบบเนี่ยนะฮะเรากลับเราเราเองเนี่ยเราคิดไปแล้วโดยสำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ได้มีการศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะเป็นที่บทที่ผมเรียนว่าเรื่องของพวกนี้จะเป็นเทรนด์ในอนาคตอีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย วันนี้มีการศึกษาแม้แต่ที่ปราจีนปราจีนนะฮะท่านคงเคยเห็นนะฮะที่มีสมุนไพรแล้วจะทำทั้งระบบ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยมีเราศึกษาแล้วก็เห็นมีบาง area นะบางพื้นที่เนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่สามารถจะทำได้ผมยกตัวอย่างนะฮะวันนั้นศึกษาที่ที่ทาง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีพื้นที่อยู่จำนวนหนึ่งที่เราเห็นว่าน่าจะทำเรื่องนี้เพราะว่าไงฮะเรื่องของสุขภาพและเรื่องของของทางการแพทย์เนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเป็นเอกเทศเพราะว่าเราต้องเราต้องป้องกันการปนเปื้อนนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่ท่านบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมขอฝากจริงๆแล้วอุตสาหกรรมเนี่ยได้ดูแลเรื่องนี้มาเป็นปีนะครับผมยกตัวอย่างหนึ่งเมื่อเมื่อเมื่อสักเมื่อ สี่ห้าเดือนที่แล้วนี่นะครับมี เอส เอ็ม อี จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับอยากจะมาทำเรื่องนี้จะทำเหมือนก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมทางด้านเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ ซึ่งจะใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่ว่า จะมี เอส เอ็ม อี ที่จะมาลงทุนอยู่ในประเทศไทยผมยกตัวอย่างที่เราคิดถึงเนี่ยนะครับเราจะทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่ซึ่งอันนี้กำลัง
ค่ะ
process กันอยู่เนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็นว่า เรื่องของข้อเข่าซึ่งผู้สูงอายุเราเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะมากและแต่ละปีก็จะทวีความจะมากมากขึ้นนี่นะครับแล้วค่าใช้จ่ายตรงนี้สูงมากรัฐบาลเข้ามาส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่สามารถจะ support ได้หมด ก็เราก็มีการเข้าไปศึกษาจริงๆส่งเจ้าหน้าที่ไปศึกษาที่ฝรั่งเศสไปดูพวกนี้นี่นะครับแล้วก็เห็นว่าอันนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำได้แล้วก็พอทำเสร็จเนี่ยนะครับได้รับการรับรองตามมาตามมามาตรฐานโลกแล้วสาธารณสุขเองต้องเป็นที่ยอมรับต้องรับเราด้วยหมายความว่าเมื่อลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยนอกจากจะเพิ่มมีมีการลงทุนในประเทศแล้วมีการ เอ่อ เข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้เพราะเราจะอาจจะต้องมีการซื้อเทคโนโลยีแล้วมาถ่ายทอดร่วมกันและ
ค่ะ
นอกจากใช้ภายในประเทศแล้วเราจะสามารถจะ export ไปทั่วอาเซียนได้เลยเพราะ cost มันจะถูกค่อนข้างมากนะครับก็ก็กราบเรียนว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อย่างที่ผมไม่ได้กราบเรียนเนี่ยเรามองไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วศึกษาบาง
ค่ะ
sector เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับต้องต้องขออนุญาตเสริมให้
คือการจะไปเป็นคลัสเตอร์เราต้องเปิดใจระหว่างกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันคุณประเสริฐก็เป็นคนหนึ่งที่เปิดใจนะมีคนมาเยี่ยมชมโรงงานด้วยนะะวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะก็ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ร่วมกันในวันนี้นะหวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันจะเป็นประโยชน์นะทุกภาคส่วนอย่างที่ย้ำกันไปเราทุกคนเป็นฟันเฟืองสำคัญนะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้นะเราจะก้าวไปพร้อมกันสำหรับ เอ อี ซี ค่ะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องยากคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆเพียงแต่ว่าเราต้องพร้อมและเปิดใจทุกฝ่ายนะคะลำดับนี้ค่ะต้องขอกราบนะคะ
เวลาหมดแล้วนะครับ แต่ตอนต่อไปยังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อกันในตอนต่อไปวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่